เบื่อไหม ได้แต่นั่งไถมือถือไปวันๆ เด็กไม่อยากไปโรงเรียน หรือการเรียนน่าเบื่อ เฟนไอ หลักสูตรการเรียน ที่เปลี่ยนเด็กได้
หลักสูตรนะคะที่เด็กๆในยุคปัจจุบันควรจะได้เรียนรู้ต้องมีความยืดหยุ่นตามผู้เรียนนั่นก็คือ Personalised Education นั่นเองคือขั้นแรกคือเป็นหลักสูตรที่เอื้อต่อความแตกต่างของเด็กเพราะเด็กแต่ละคนเนี่ยมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน ตัวเจนเองก็เป็นคุณครูคนหนึ่งนะมาเป็นคุณครูมาเกือบจะสิบห้าปีแล้วนะคะตลอดเวลาที่เราสอนหรือว่าอยู่กับเด็กๆเนี่ยเราพบว่าสิ่งที่เขาต้องการมากกว่านั้นคือคนที่เข้าใจเขาว่าเขาต้องการอะไรจริงๆว่าเขาอยากจะไปทางไหนนะคะเป็นจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจกับเด็กๆให้มากขึ้นเมื่อเราทำความเข้าใจกับเด็กๆมากขึ้นเราก็พบว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยมี talent ที่แตกต่างกัน
เด็กจะอยู่ให้รอดในพศนี้ต้องมีทักษะอะไรบ้าง
ความชอบและความถนัดของเขาแตกต่างกัน การที่จะต้องดูแลเขาเนี่ยก็ต้องดูแลในรูปแบบที่แตกต่างกันค่ะเรามี The Buddy Sandbox School ที่หาดใหญ่คือโรงเรียนเสมือนจริงค่ะที่เด็กๆให้ได้ให้เด็กๆได้จำลองการใช้ชีวิตจริงๆให้เขาได้ตอบตัวเองได้ว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่มากกว่าการที่จะแบบแค่วัดผลแล้วบอกว่าอ๋อคะแนนดีน่าจะต้องไปเรียนอันนี้หรือทำแบบทดสอบแล้วบอกว่าเขาถนัดอะไรนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมี sandbox ให้กับเด็กๆ
ทุกคนเก่งได้ รวยได้ ต้องเริ่มจากเข้าใจตัวเองก่อน
ในปีนี้เราจะมีขยายเพิ่มเติมอีกสองที่นะคะนั่นก็คือที่ระยองนะคะก็คือโรงเรียน Little Tiger Wing โรงเรียนเสือน้อยติดปีกนะคะที่จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเด็กเล็กค่ะรวมไปถึงที่ จังหวัดยะลานะคะชื่อว่ารายา Learning Center นะคะ ก็จะเน้นไปในเรื่องของการช่วยเด็กๆในวัยมัธยมนะคะค้นหาตัวเองค่ะ
ถ้าไม่ได้อยู่ระยอง ยะลา หาดใหญ่ ทำยังไง
เรายังมีคลาสออนไลน์นะคะที่เรียนแบบทั้งสดแล้วก็แบบทั้งทั้งอัดเนี่ยเพื่อให้เด็กๆได้เข้ามาสัมผัสรูปแบบการเรียนของเราเพราะว่า key สำคัญของเราคือเมื่อใดก็ตามที่เด็กๆเข้ามาใน community ของเราเด็กๆจะมี Educator ค่ะในการดูแลที่เป็นคนคอยออกแบบการเรียนรู้วางแผนการเรียนรู้แล้วก็ติดตามผลลัพธ์ของนักเรียนเพราะฉะนั้นไม่ว่านักเรียนจะอยู่ที่ไหนนะคะนักเรียนก็สามารถ เข้ามา connect กับเราได้ตามคอร์สเรียนที่เด็กๆสนใจและที่สำคัญคือเรามีคุณครู Educator ค่ะในการทำ one on one coaching กับนักเรียนอย่างน้อยทุกสัปดาห์ปัจจัยสำคัญที่สุดที่เรา ควรจะต้องมีเลยนั่นก็คือคุณครูที่เข้าใจในเรื่องของความแตกต่างของเด็ก
Educator ของ FEN-i เนี่ยจะแตกต่างกับครูทั่วไปก็คือจะมีความเป็นเป็นพ่อเป็นแม่ใส่เข้าไปด้วยในความเป็น Educator คือเราจะเข้าใจหัวอกพ่อแม่ด้วยกัน มีการโค้ชมีการ Facilitator คือจะใช้เทคนิคพวกนี้มาช่วย ช่วยก็คือพัฒนาเด็กคนหนึ่งขึ้นมาให้ได้อะค่ะ การที่จะมาเป็น Educator นะคะ ต้องว่าง่ายมากเลย ขอแค่มีใจอย่างเดียวเลย
FEN-i เขาทำให้เราเข้าใจลูกมากขึ้น พอได้มาทดลองเรียน เออเขามีเทคนิคดึงลูกเราอะการฟังภาษาอังกฤษลูกเราก้าวกระโดดเลย การพูดภาษาอังกฤษลูกเราก็ก้าวกระโดด การเขียนเขียนถูกถูกผิดผิดไม่ได้บังคับแต่น้องเขียนขึ้นมาได้เองตามลำดับ ไม่ได้มีวันไหนที่ไม่อยากตื่นมาเรียนเลย ความก้าวกระโดดของเขาคือการสื่อสาร แล้วก็หน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบ
หลักสูตรเฟนไอ สอนมันไม่ได้สอน แต่เปลี่ยนลูกได้ วินัยมาก่อนวิชาการจะตามมา เฟนไอ ตัวช่วยพ่อแม่ ตัวช่วยลูก ตัวช่วยทุกคน เฟนไอ